TGH แจ้งตลท.เลิกกิจการอาคเนย์ประกันภัย จ่ายสินไหมโควิด 9.9 พันล้าน วันที่ 26 มกราคม 65 นายโชติพัฒน์ พีชานนท์ ประธานกรรมการบริหารเครือไทยโฮลดิ้ง หรือ TGH ทำหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เกี่ยวกับมติที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท เรื่องการเลิกประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยของบริษัทอาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชน เลิกกิจการอาคเนย์ประกันภัย หลังจากกลุ่ม TCC ของนายเจริญ สิริวัฒนภักดี ได้จ่ายสินไหมทดแทนประกันภัยโควิด ให้อาคเนย์ประกันภัย ไทยประกันภัยแล้วกว่า 9,900 ล้านบาท ทำให้มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ